เจ้าไม่ต้องกลัวไป มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวดวงจิตสัมปชัญญะเท่านั้น ซึ่งมันอยู่มาเป็นเวลานานแล้ว และไม่อาจจะดำรงอยู่ต่อไปได้ กระทั่งข้ายังวางค่ายกลเชื่อมมิติไว้บริเวณนั้นหมดแล้ว เจ้าสามารถบดขยี้พวกมันได้โดยง่าย ขอบคุณผู้อาวุโส ดวงจิตของข้าไม่อาจจะดำรงอยู่ต่อไปได้แล้ว หากว่าพวกเรามีวาสนาต่อกัน หวังว่าพวกเราจะได้พบกันในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการฝึกยุทธนะ เวฬุวันนา ผู้อาวุโสหงเฉียง สหายน้อยอูฉิง เจ้าเป็นอันใดไป เจ้าไม่เป็นอะไรใช่หรือไม่ ท่านผู้นำทั้งสองอย่าได้กังวลไป ข้ารู้วิธีที่จะเปิดมันแล้ว ทำสมาธิ ฮ่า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 สำเร็จแล้ว หลังจากที่รอคอยมากว่าห้าร้อยปี ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หินพวกนี้ลึกลับมาก ข้าไม่อาจจะทำลายพวกมันลงได้เลย สมกับที่เป็นหินของสิ่งมีชีวิตร่างพลังฟ้าดิน โอ้ฉิง ทำไมเจ้าถึงสามารถเปิดสถานที่แห่งนี้ได้อย่างนั้นหรอ วัตถุแสงสองชิ้นนั้นคือกุญแจ หลังจากที่มันเข้ามาในร่างกายของข้า มันก็ได้มอบพลังในการเปิดสถานที่แห่งนี้ให้กับข้า กระทั่งยังเตือนข้าถึงสิ่งที่สมควรและไม่สมควรทำด้วย โอ้ แล้ววัตถุแสงสองชิ้นนั้นได้ชี้นำสิ่งใดให้แก่เจ้าอีกบ้างล่ะ มันไม่ได้มีอะไร ท่านผู้นำโปรดวางใจได้ ทางสายนี้เป็นเส้นทางตรงไปยังที่ตั้งของสมบัติ และไม่ได้มีอุปสรรคหรือเรื่องท้าทายแต่อย่างใด อย่างไรก็ตามสมบัติชิ้นนี้มีชีวิตและระดับการฝึกปรือ แม้ว่าพลังของท่านจะสามารถจัดการกับมันได้ แต่ท่านก็ต้องระวังตัวเอาไว้ด้วย หูฉิง ข้าเข้าใจแล้ว ขอบใจเจ้าที่ลงแรงอย่างหนักในการเดินทางในครั้งนี้ ฮะ จงตายไปซะ นี่ท่านผู้นำท่านคิดจะทำอะไรท่านพ่อ ท่านทำอะไรน่ะ ลูกฉัน อย่าได้หลงกลมัน ข้าได้สอบถามลุงมาของเจ้าแล้ว เขาไม่เคยใช้สัตว์พูดตนใดกับเจ้าเลย ทั้งยังไม่เคยคิดที่จะทำสิ่งใดกับตระกูลหลี่ของพวกเราด้วย ทุกอย่างเป็นเรื่องที่อูฉิงแต่งขึ้นมา มันต้องการให้พวกเราห้ามหันฆ่าฟันกันเอง และได้รับผลประโยชน์ไปแต่เพียงผู้เดียวยังไงเล่า ท่านพูดอะไรอยู่ เหตุใดอูฉิงจะต้องคิดร้ายกับตระกูลของพวกเราด้วย เขาเป็นคนที่ช่วยข้าเอาไว้และช่วยเหลือตระกูลหลี่นะ เฮ้อ ลูกฉาน เจ้ากลายเป็นคนโง่แบบนี้ได้ยังไง สัตว์พูดตนนั้นไม่ได้ถูกผูกไว้ด้วยมันพลังเชื่อมมิติใดๆ และข้ารับใช้ชายหญิงชราก็ไม่ได้ทรยศต่อตระกูลหลี่ ทุกอย่างถูกจัดขึ้นโดยเจ้าโอฉิง และสัตว์พูดตนนั้นก็สมรู้ร่วมคิด พวกมันกำลังหลอกลวงใช้เจ้าอยู่นะ หลานสาวผู้โง่เขลาของข้า อย่าบอกนะว่าเจ้าเชื่อถือคนนอกมากกว่าลุงหมาของเจ้านะ เจ้าคิดว่าข้าจะทำร้ายตระกูลของเจ้าจริงๆอย่างนั้นเหรอ คุณหนูใหญ่ ท่านลืมตาตื่นเถอะ อย่าโดนมันหลอกเลย ท่าน เอ่อ พวกท่านหา หลี่ฉานเจ้าช่างมีบิดาที่ดียิ่งนัก นี่นับเป็นเรื่องที่น่าอัศจรรย์สำหรับตระกูลของเจ้าที่ยังคงอยู่มาจนถึงบัดนี้ได้ ดูเหมือนว่าตอนนี้พวกท่านคงคิดว่าข้าไม่มีประโยชน์แล้วใช่หรือไม่ และต้องการจะกำจัดข้าทิ้งอย่างนั้นหรอ ไม่ใช่ว่าเจ้ามีค่าหรือไม่ แต่เจ้าสมควรตายอยู่แล้ว โอ้ เจ้าต้องการจะสังหารข้าอย่างนั้นหรอ ก็ลองดูสิ แต่เจ้าจะทำได้หรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับพลังยุทธของเจ้านะ ทักษะเร้นลับ เฮ้อ หาที่ตาย นี่คุณหนูใหญ่ อย่าได้ไปหลงกลวาจาโป้ปดของมัน แล้วทำให้ตัวเองต้องไปวุ่นวายกับไอ้หนุ่มหน้าขาวนี่เลย ไสหัวไปอย่ามาขวางทางตัวข้าคุณหนูผู้นี้ คุณหนูใหญ่ หากท่านมายืนข้างกายพวกข้า ข้าจะปกป้องท่านเอง เอออ้า